เกิดอะไรขึ้นเมื่อซินแวนเจอหญ้าตีนกา
ต้องเก็บไปให้ซินแวนกินดูสิซินแวนจะกินไหม อันนี้เป็นดอกเปล่าเขาเนี่ย ซินแวนจะกินตรงไหนเนี่ย
หญ้าตีนกาไม่เอาเหรอ เนี่ยหญ้าอันนี้ไม่เอาเหรอไม่เอาหนีหนีหนี มันคือหญ้าตีนกา ซีแวนชอบกินไหมอะไรเอ่ยลองกินซิมันอร่อยไหม มันคือหญ้าตีนกา อร่อยไหมเอาไม่เอาทำไมไม่เอาล่ะอู้กลัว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 หญ้าตีนกาเอาไหมลูกใบหญ้าตีนกาชอบไหมใบมันชอบไหม เอามะใบเอามะ ว้าย ไม่เอาไม่เอาตีเลย ไม่เอาเลย อย่ามายุ่งนะ
หญ้าตีนกาซีแวนไม่ชอบกินค่ะหญ้าข้าวนกสีชมพู
ที่ซีแวนชอบกินเนี่ย
หญ้าช่วยเสริมสร้างระบบลำไส้ที่ดีของน้องแมว เกิดอะไรขึ้นเมื่อซินแวนเจอหญ้าตีนกา
ต้องเก็บไปให้ซินแวนกินดูสิซินแวนจะกินไหม อันนี้เป็นดอกเปล่าเขาเนี่ย ซินแวนจะกินตรงไหนเนี่ย
หญ้าตีนกาไม่เอาเหรอ เนี่ยหญ้าอันนี้ไม่เอาเหรอไม่เอาหนีหนีหนี มันคือหญ้าตีนกา ซีแวนชอบกินไหมอะไรเอ่ยลองกินซิมันอร่อยไหม มันคือหญ้าตีนกา อร่อยไหมเอาไม่เอาทำไมไม่เอาล่ะอู้กลัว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 หญ้าตีนกาเอาไหมลูกใบหญ้าตีนกาชอบไหมใบมันชอบไหม เอามะใบเอามะ ว้าย ไม่เอาไม่เอาตีเลย ไม่เอาเลย อย่ามายุ่งนะ
หญ้าตีนกาซีแวนไม่ชอบกินค่ะหญ้าข้าวนกสีชมพู
ที่ซีแวนชอบกินเนี่ย
หญ้าช่วยเสริมสร้างระบบลำไส้ที่ดีของน้องแมว